ขอบคุณผู้แปลที่แปลมังงะให้เราได้อ่านกันนะครับ ทำไมกัน อ่า ทำไม ตั้งแต่ฉันเป็นชิโร่รู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างในตัวฉัน ในร่างกายของฉัน หรือว่าจิตใจของฉัน ฉันว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียกกันว่าจิตวิญญาณ แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างติดอยู่ในนั้น ฉันรู้สึกราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างจากด้านอื่นๆกำลังมองมาที่ฉันจากกรงที่แข็งแกร่งบางอย่าง แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกพอใจอะไรหรอกนะ เพราะฉันมั่นใจมันอาจจะเป็นพลังพิเศษที่น่ากลัวที่อยู่ในตัวฉัน และวันใดวันหนึ่งมันจะต้องตื่นขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่ก็ยังคง โซละ เจ้ามันไม่มีพลังในการเรียนรู้รูปแบบใบมีดของแฟนทอม เก็บกระเป๋าซะ เจ้าจะต้องออกจากเกาะในวันพรุ่งนี้ ตระกูลของพวกเราได้ทำการปิดผนึกปีศาจในช่วงเวลา สามร้อย ปีที่ผ่านมา และมันก็ไม่มีพื้นที่สำหรับผู้อ่อนแอ ไม่ว่าจะอยู่บนแผ่นดินนี้หรือในตระกูลก็ตาม ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยนะโซละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จของครอบครัวมิซูซุกิ แล้วที่นี่ตอนนี้เป็นห้องของข้าแล้ว ฉันเป็นเพียงคู่หมั้นของตระกูลมิซูรุกิ ตอนนี้คุณมีความหวังแล้ว คุณอาจจะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับฉัน ข้าหวังว่าเมื่อเจ้าออกไป เจ้าน่าจะได้พบอาจารย์ที่น่ายกย่องในแผ่นดินใหญ่นะ ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย นี่คือความทรงจำของฉัน จากตอนที่ฉันอายุสิบสามขวบ ฉันสูญเสียทุกอย่าง นั่นคือการตัดสินใจของฉันแล้ว เมื่อวันนั้นมาถึง ฉันจะกลับมาที่นี่ ห้าปีผ่านไปไวเหมือนโกหก นักผจญภัยชั้นที่สิบ ท่านโซละ ดิฉันต้องขออภัยด้วยค่ะ แต่การรองรับในฐานะนักผจญภัยของคุณจะถูกเพิกถอนในวันนี้ค่ะ หา วันนี้คุณสมบัตินักผจญภัยของคุณจะถูกเพิกถอน ฮะ หา นี่คุณกำลังล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่ะ นี่คือการตัดสินใจอย่างเป็นทางการแล้ว ได้รับการอนุมัติโดยตรงจาก guild master แล้วค่ะ นี่ค่ะจดหมายแจ้ง นี่คือตราประทับจาก guild master จริงๆ แต่ทำไมล่ะ ฉันเพิ่งทำ quest ประจำวันโดยการทำ quest เก็บผสมุนไพรไปเองนะ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้สิ แต่ แต่ แต่นี่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดอะไรแน่ๆ จำได้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดใน quest ล่าสุดเลยนะ เฮ้อ ไม่ผิดพลาดอะไรหรอกค่ะ ตามกฎแล้ว ถ้าคุณไม่สามารถเลื่อนชั้นได้ในเวลาสามปี คุณจะถูกเพิกถอนค่ะ ท่านโซละ ในกรณีของคุณในช่วงสามปีที่ผ่านมา คุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากชั้นที่สิบเลย ก็ตามนั้นแหละค่ะ เออ นั่นมัน นั่นมันก็ใช่ คือผมไม่รู้เรื่องนั้น ถ้า ถ้าคุณรู้ คุณก็น่าจะเตือนผมสักหน่อยนะ ดิฉันจะพูดให้ฟังซ้ำอีกสักครั้งนะคะ สิ่งนี้ถูกกำหนดไว้ชัดเจน ในกฎของกิลด์ค่ะ งั้นพวกเขาพยายามที่จะปกปิดมัน ให้ดูเหมือนเป็นความผิดของฉัน ความโกรธและความมุ่งมั่น สองอารมณ์ที่เข้าปะทะกันอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าฉันเป็นภาระ ราวกับว่าฉันมันไร้ค่า เมืองอิสกาแห่งนี้ เมืองแห่งนี้กับการรักษาที่ดีมากมาย นั่นก็เพราะเมืองแห่งนี้ต้องการพลังเพื่อปกป้องเมืองจากมอนสเตอร์ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องการนักผจญภัย พวกเขาไปเป็นนักผจญภัยหรือเข้ากิลด์ ตราบเท่าที่บุคคลนั้นเป็นสมาชิกของกิลด์ พวกเขาควรจะจดจำไว้เสมอ ว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่ต้องทำงานเพื่อเมืองอิสกาแห่งนี้ โอเค ผมเข้าใจแล้ว นั่นไม่ใช่คำโกหก แน่นอน เพราะฉันได้ยินว่าเมืองอิสกาเป็นเมืองที่ดี ฉันถึงได้มาที่เมืองนี้ ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะได้ปกป้องเมืองแห่งนี้ และที่สำคัญปกป้องผู้คน ฉันคิดว่าการทำแบบนี้ชื่อของฉันจะได้โด่งดัง และได้การยอมรับจากผู้คน สิ่งที่ฉันไม่สามารถทำได้บนเกาะนั้น ฉันสาบานว่าจะแสดงให้ทุกคนได้เห็น ที่นี่ที่เมืองแห่งนี้ แต่ตอนนี้ ดูเหมือนว่าคำสาบานนั้นจะเริ่มจางหายไปไกลกว่าดวงจันทร์ที่อยู่บนฟากฟ้าซะอีก ในเมื่อคุณคิดได้แล้ว ทำไมคุณถึงไม่พยายามเพิ่มอันดับของคุณในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมา ตั้งแต่แรกการขึ้นไปชั้นที่เก้ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ฉันคิดว่าคุณและนักผจญภัยเป็นคนจัดการเพื่อ ก้าวไปสู่อันดับที่เก้าเมื่อห้าปีก่อนไม่ใช่เหรอคะ แต่แต่นั่นมันก็ใช้เงินนี่นา ค่าธรรมเนียม การทดสอบชั้นเป็นชั้นที่เก้า หนึ่งเหรียญเงินค่ะเอะเอ๋ในช่วงสามปีคุณจะบอกดิฉันว่าคุณไม่มีเงินใช้งั้นเหรอคะ ในช่วงเวลานั้นคุณได้เพลิดเพลินกับสิทธิพิเศษทั้งหมดที่มอบให้กับนักผจญภัยใช่ไหมล่ะคะ สิทธิพิเศษเป็นสิ่งที่มอบให้สำหรับผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาเท่านั้น ขนาดเด็กยังรู้เลย ยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎค่ะ คุณจะได้รับบทลงโทษนะนั่นมัน อย่างน้อยๆคุณก็ควร และโดยวิธีนี้คุณจะได้รับคำตอบค่ะ การเพิกถอนตำแหน่งของท่านโซละได้รับการอนุมัติอย่างเหมาะสมแล้วค่ะ ละรอก่อนสิ ก็จบไปแล้วนะครับกับมังงะเรื่องเออชื่อเรื่องยังไม่ได้รู้เลยก็ก็ แค่นี้ฮะก็ถ้าชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกัน เออใช่พรุ่งนี้ผมฉีดวัคซีนของพวกรอยดอนะก็อาจจะเจอกันชาติหน้าอีกคลิปหนึ่งอีกชาติหน้าก็ได้นะก็ บายครับเจอกันชาติหน้า
Piece of me, and now I bleed internally.
そっか。あー。
Left here without you, calling my phone. Without you, calling my phone. Oh, there you go. Oh, can't make a wife out of a hoe. Oh, I'll never find the words to say I'm sorry.